สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็ได้มีการอัปเดตอีเวนต์กิจกรรมจี้เครื่องรางมาใหม่ครับอ่า ซึ่งเป็นจี้เครื่องรางที่มีชื่อว่า ปืนหมัดสวิตช์ครับอ่าก็จะมีอยู่สองเวอร์ชันเนาะก็คือเวอร์ชันธรรมดากับเวอร์ชันที่เป็นซุปเปอร์ครับ เรามาดูเวอร์ชันที่เป็นซุปเปอร์กันเลย เมื่อทอยเต๋าโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลือกหน้าหลังแล้วทอย ในตอนนี้เมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามผลักไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่มครับ ก็คือ เมื่อเราจะทอยเต๋าครับ มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่เราจะเลือกทอยไปด้านหน้าหรือว่าทอยไปด้านหลังนะครับ ในระหว่างที่ทอยนั้นนะครับ เมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามเราจะผลักฝ่ายตรงข้ามไปยัง พื้นที่ของเราแบบสุ่มครับ ประมาณนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์ ซุปเปอร์มันจะอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์ จี้ปืนหมัดสวิตช์ธรรมดาครับ เปอร์เซ็นต์มันจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ อ่า โอ้โห ห่างกัน สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ถ้าใครจะทำอีเวนต์นี้นะครับ อ่า ถ้าใครปิดมาแล้วผมขอแนะนำเลยนะครับว่าให้ อัปเกรดเป็นเวอร์ชันที่เป็นซุปเปอร์ดีกว่าครับ อ่า เปอร์เซ็นต์มันเยอะดีครับ อ่า มันน่าเล่นกว่าเนาะ แล้วก็มีอีกจี้หนึ่งครับ อ่า น่าจะเป็นจี้อีเวนต์นะครับ อ่า เป็นจี้กิจกรรมเนาะ อ่า ก็คือเป็นหมวก เรโทรนำโชคครับ ก็คือเพิ่มการคุมเต๋า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ หลัง turn ที่สองบวกอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็จะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์พอดีเนาะ แล้วก็เมื่อเกิดคำเตือน victory ของฝ่ายตรงข้าม โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์กักขังฝ่ายตรงข้าม และยกเลิกทอยเต๋าหนึ่งครั้งครับ ก็คือเหมือนกับหมวกสงกรานต์เลยนะครับ อ่า แต่ว่าหมวกสงกรานต์ครับ มันจะ อ่า มี skill กันวิกสองครั้งนะ แต่ว่าไอ้จี้นี่เนี่ยมันมี skill กันวิกหนึ่งครั้งครับ อ่า ใครที่ไม่มีหมวกสงกรานต์ก็ อ่า ทำภารกิจก็แล้วกันเนาะ ส่วนภารกิจครับ อ่า ก็นี่ครับ ก็ อ่า รับผลไม้จากแผนที่สวนผลไม้ครับ หนึ่งร้อย ลูกครับ ก็คือเราไปเก็บผลไม้ให้ครบ หนึ่งร้อย ลูกครับ อ่า เราก็จะได้หมวกเรโทรนำโชคทันทีเลยนะครับ อ่า ได้แบบฟรีๆนะ เออ อย่าลืมไปทำนะครับ โอเคครับ อ่า วิธีการตามหาจี้ใหม่ครับ อ่า ต้องหาอะไรบ้างครับ อ่า เราต้องเก็บสะสมหาวิญญาณแห่งปืนหมัดเอสจำนวน สี่ ชิ้นครับ อ่า เพื่อแลกปืนหมัดสวิตช์ไปเลยครับอันนี้ แล้วก็ทุกๆการสะสมจี้ วิญญาณแห่งปืนหมัดเอสนะครับ ครบ หนึ่งชิ้นครับ เราก็นำมาแลกแสงครับ สูงสุด ห้า ครั้งครับ แล้วก็ อ่า ในการตามหาจี้เอสครับ อ่า เราต้องเก็บสะสมหาปืนหมัดพัง A จำนวน สาม ชิ้น แล้วก็ลูกเต๋าที่ ที่ถูกขัง A บวกจำนวน สอง ชิ้นครับ อ่า เราก็จะมาแลก วิญญาณแห่งปืนหมัด S อ่า หนึ่งชิ้นไปเลยนะครับ อันนี้ สรุปง่ายๆครับ อีเวนต์นี้ถ้าใครจะทำนะครับ อ่า ก็หาอันนี้ สี่ ชิ้นครับ ปืนหมัดอันนี้ สี่ ชิ้น เราก็เอา สี่คูณสองเท่ากับ แปด ครับ อันนี้ แปด ชิ้น อันนี้อีก สิบสอง ชิ้นครับ อ่า ปิดอีเวนต์แน่นอนครับ แล้วก็ อ่าทุกๆการสะสม ปืนหมัดพัง A จำนวนห้าชิ้นครับเราสามารถนำมาแลก กล่องจี้เครื่องรางพวกนี้ได้นะครับอ่า ที่ดีๆหน่อยครับก็จะอ่าก็จะมีรองเท้าโล่ครับไพ่ทาโร่หมีอุปกรณ์เขียนแบบโจรสลัด หมวกกำแพงเหล็กครับอ่าพวกนี้ส่วนข้างล่างครับสีจี้ข้างล่างครับก็ อ่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอ่า แต่แลกได้สูงสุดเพียงสามครั้งหน้านี้อ่ากล่องจี้พวกนี้นะครับถ้าโชคดีหน่อยก็จะได้อันข้างบนครับ ประมาณนี้เนาะอ่า อันนี้ครับอ่าอันนี้ถ้านำไปแลกแล้วครับมันจะหายไปนะอันนี้อย่าลืมดูดีๆครับ อ่า อันนี้เมื่อเราแลกไปแล้วครับมันจะไม่หายไปครับ อ่าเมื่อเราแลกแสงไปแล้วมันจะไม่หายไปนะ โอเคครับอ่าน่าจะประมาณนี้ก็แล้วกันครับแต่ว่าครับถ้าใครปิดจี้นี้มาแล้วครับไม่พอใจในเปอร์เซ็นต์ที่มันน้อยเกินไปครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เองอ่าอยากจะอัปเกรดให้มันเป็นเวอร์ชันที่เป็นซุปเปอร์ปืนหมัดสวิตครับก็ไปซื้อในร้านค้าครับอ่าใบรับรองหมัดราชาเอสเนาะ ไปดูที่ตรงนี้ครับอ่า อ่านี่ครับราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทครับโอ้โหแม่งแพงว่ะ เออปกติแล้วมันราคาแปดสิบเก้านะอันนี้แต่อันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าครับก็อัปเกรดขึ้นมาพอสมควรเลยอันนี้ โอเคครับอ่า เดี๋ยวเราไปดูที่ กล่องที่เราสะสมมาครับอ่าพวกนี้เนาะ อ่า เปิดกล่องแรกครับ ชึบโอ้โหไม่มาครับ โอ้โหไม่มาเลยครับ เอ้ยอีเวนต์นี้น่าจะยากนะเออ ยากมาก ขนาดอ่า จี้เครื่องรางที่อัปเกรดเป็นเวอร์ชันที่เป็นซุปเปอร์ครับปกติแล้วมันแปดสิบเก้าบาทนะอันนี้แม่ง ปาไปหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าครับ แพงมากนะ ถ้าใครจะทำนะอีเวนต์นี้นะอ่าก็ควรมีตังค์ด้วยครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ถ้าถามว่าเวอร์ถ้านำจี้เวอร์ชันปกติไปเล่นมันถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อยครับมันหวังผลเปอร์เซ็นต์ยากครับบอกตามตรงเลย อ่า บางทีออกบ้างไม่ออกบ้างครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่าถ้าจะดีครับให้เอา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่าครับอ่าหรือว่าใครไม่มีตังค์ครับอ่าใครไม่มีตังค์หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทอยากจะทำอีเวนต์นี้ก็ทำได้นะครับอ่าหาเวอร์ชันธรรมดาไปก่อนก็ได้ เผื่อในอีเวนต์เลหลังข้างหน้าครับมันอาจจะนำมาเลหลังอีกแล้วก็มีจี้ที่อัปเกรด อ่ามีจี้ที่ที่เติมแล้วก็อัปเกรด อ่าเราก็สามารถนำไปเติมในภายภาคหน้าได้ครับอ่าเพื่อเอาเวอร์ชันที่เป็นซุปเปอร์เนาะ อ่าบางคนอาจจะไม่มีตังค์ในตอนนี้นะครับ ก็หาไปก่อนก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปอัปเกรดในภายภาคหน้าก็ได้ นะครับ อ่าประมาณนี้ อ่ะ โอเคครับอ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวผมขออนุญาตครับไปสุ่มเลยก็แล้วกันครับ เอ่อ มีเพชรอยู่ เอ้ย มาเฉยเลยครับ ตกใจหมด เออ อยู่ดีก็ออกเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตครับ เปิดของดองพวกนี้ก่อนนะ เคลียร์พวกนี้ให้เรียบร้อยก่อน โอเคครับ ห้าสิบเพชรแรก มาไหม โอ้โห ไม่มาครับ สี่พัน ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนี่ เออ มาแล้วครับ สองชิ้นแล้วตอนนี้ ชิ้นที่สามมาหรือเปล่าครับ ไม่มาครับ ถ้าแสงขึ้นนะ รอลุ้นได้เลยครับ อ่า โอเคครับ ไม่มา <laughs> ทุกมือ โอ้โห หลังๆมาไม่ออกเลยครับ ออก เฮ้ย จี เอส ว่ะ ไม่มาครับ ไม่ใช่ การดำ โอ้โห จี เอ เพิ่งมาครับ อ่า จี เอ เพิ่งมา อ่า เมื่อกี้เราได้กี่ชิ้นแล้ววะ ลืมนับครับ โอ้โห ไม่มาครับ หลังๆมา ไม่ออกเลย โอ้โห ดูดิ ตอนนี้หมดไปพันหนึ่งแล้วครับ อ่า ได้มากี่ชิ้น เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ พันหนึ่งออกมาสองชิ้นก็ยังดีนะ เออ ดีกว่าไม่มาเลย เออ มันขายแพงมากนะ อีเวนต์นี้พูดถึงครับ ขายแพงมาก ร้อยสี่สิบเก้า บาท คิดได้ไงวะ เออ ขายแพงขนาดนี้นะ บางคนไม่มีเงินที่จะเติมนะ บางคน บางคนกำลัง บางคนอาจจะเรียนอยู่ครับ อ่า อาจจะเป็นเรียนอยู่ชั้นมัธยมประถมครับ บางคนอาจจะไม่มีจริงๆนะ เออ ขายไปแค่ แปดสิบเก้า ผมก็ว่ามันโอเคอยู่นะ แปดสิบเก้า แต่ก็จี้นี้มันโหดนะ เออ ก็ยอมรับว่ามันโหดจริงอะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวลองมาดูตรงนี้ครับ เราได้อะไรมาบ้าง เราได้จี้ A บวกมาสองชิ้นครับ เราต้องตามหาอีกหกชิ้นนะ หกชิ้น สี่พัน มันจะได้ไหม โอเคครับ สุ่มต่อครับ พันที่ พันที่สองครับ พันแรกผ่านไป A บวก เฮ้ย ไม่มาเลย มาแต่ไม่ใช่ครับเมื่อกี้ โอ้โห นาฬิกาที่ยืมเพื่อนครับ มาทุกเว้นเลย เออ มาแล้วครับ มาทั้งสองชิ้นเลย มาออกแบบนี้ยิ่งดีครับ ออกบ่อยๆแบบนี้ยิ่งดีเลย โอ้โห หลังๆมาไม่ออกเลยนะ โอ้โห ไม่มาเลย ตอนนี้เราได้มาสามชิ้นแล้วนะครับ อ่า สามชิ้นแล้ว จี เอ ก็ออกยากนะ จี เอ โอ้โห เสียงไม่มาเลยนะ เสียง เสียงอยู่ไหนเสียง ตอนนี้หมดไปพันหกพันเจ็ดแล้ว เสียงเพิ่งโผล่มาครับ แต่ว่าก็ยังไม่ใช่อยู่ดี เออ มาแล้ว ตอนนี้เราได้มาสี่ชิ้นแล้วนะครับ อ่า สี่ชิ้นแล้ว โอ้โห ตอนนี้คะแนนลัคกี้เราเต็มอีกแล้วครับ ตอนนี้เราหมดไป สองพัน แล้วนะครับ อ่า สองพัน ได้มาสี่ชิ้นได้มาครึ่งทางก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคอยู่ประมาณนี้ แต่ จี้ เอ บวกเราไม่ออกเลยว่ะ ออกยากกว่า A บวก แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เออ ไม่เป็นไร ถ้าขาด ถ้าขาด A บวกครับ เอ้ย ถ้าขาด A ก็ไปอุดหนุนในร้านค้าได้นะครับ แต่ถ้าขาด A บวกเนี่ยมัน มันต้อง ห้าเก้าเก้า นะ เพราะว่ามันอย่างอื่นแพ็คอื่นมันไม่การันตีเลยครับ ยกเว้น ห้าเก้าเก้า โอ้โห ม้วนคัมภีร์ครับ เออ มา โอเคครับ พันที่สองผ่านไปครับ ไม่ออกครับ ไม่ออกเลย อ่า จี เอ มาแล้ว อื้อหือ A บวก โอ้โห ตาปีศาจครับ โอ้โห เต็มอีกแล้ว เฮ้ย หลังๆมา A บวกไม่ออกเลยวะ พันนี้ไม่ออกเลย ออกแต่ จี เอ พันนี้ไม่ออกเลยนะ ดูดิ โอ้โห เงียบเลย A บวกครับ A บวก โอ้โห B ล้วนเลย ไม่มาเลย พัน พันนี้คือเงียบไปเลยนะ ไม่ออกเลย เฮ้ย จะล็อกแบบนี้ไม่ได้นะ ชึบ อื้อหือ ไม่มา ดูดิครับ อื้อหือ พันนี้ A บวกไม่ออกเลย เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว มันเริ่ม เริ่มจะล็อกแล้วตอนนี้ ชึบ อื้อหือ ไม่มา อ๋อ ไม่มาครับ อ่ะ ลุยต่อครับ พันที่สามจะเข้าพันที่สี่แล้วนะครับ ก็ยังไม่มาครับ เออ มาแค่ครึ่งทางเอง อีเวนต์นี้ถ้าใครจะทำเนี่ยต้องมีห้าหกพันขึ้นนะผมว่า ขั้นต่ำนะห้าหกพันขึ้น ขนาดเพชรผมสี่พันณตอนนี้นะจะหมดแล้วเห็นไหมเพิ่งมาห้าชิ้นเอง อีกสามชิ้นเฮ้ยสามชิ้นมันจะมาไหม จี้เอก็ยังไม่มาเลยดูดิ เออมาแล้ว ห้าร้อยเพชร สามชิ้นมันจะมาไหม A บวก โอ้โห โอ้โหเสียงไม่ขึ้นเลย สี่ครั้งครับ อืมอีกสามครั้ง โอ้โหแสงครับแสง อย่างน้อยโผล่มาให้เห็นหน่อยก็ได้ครับเออ จะเงียบไปไหน สี่พันเพชรได้มาห้าชิ้นครับ ชึบ ตกใจหมดครับเห็นแสงขึ้นเมื่อกี้ ช้าง โอ้โหตอนนี้เพชรหมดแล้วครับเดี๋ยวไปรับเพชรแป๊บนึงครับไปรับเพชรก่อนนะ เพชรเมื่อกี้ผมมีอยู่ สี่พัน เนาะที่ผมสุ่มไปเมื่อกี้ครับ อืมเพชรที่ผมทำภารกิจมาครับอ่าพวกนี้เนาะก็รับมาเลยครับ อ่ารับมาสักพันหนึ่งก่อนครับอ่าสักพันหนึ่งก่อน สอง สาม สี่ ห้า อ่านี้เท่าไหร่ห้าร้อยเพชรเนาะรางวัลได้จากรางวัลการเข้าร่วมเกมครับโอเคครับ อ่ารับมาทีละพันก่อนครับ โอเคครับสุ่มต่อครับทีนี้ เข้าสู่พันที่ห้าแล้วนะครับจะเข้าสู่พันที่ห้าแล้ว มาดูกันสิครับว่าจะได้ไหมครับดูดิเสียงไม่มาเลยนะ เออมึงจะล็อกอะไรนั่งหนาว่า อย่างน้อยมึงโผล่ขึ้นมาก็ได้ครับเสียงเออ ไม่มาครับไม่ใช่ ไม่มา ไม่มาครับ อ่ามาอีกแล้วครับตอนนี้เราขาดอยู่สองชิ้นนะครับอ่าสองชิ้น เราถึงจะปิดเวนครับ อ่าไม่ออก <laughs> อ่าไม่ใช่ โอ้โหมงกุฎ โอ้โหหลังๆมาดูดิไม่ออกแล้ว เริ่มเงียบแล้ว เอ้ตอนนี้จะห้าพันแล้วนะ ห้าพันครับจี้นี้ ห้าพันขาด A บวกสองชิ้นนะ ขอมาในคะแนนลัคกี้ครับสักชิ้นหนึ่งก็ได้ ชึบไม่มา โอกาสมันหนึ่งหนึ่งกว่าเปอร์เซ็นต์นี่แหละครับอ่า A บวก ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมไปดูมาอยู่ ก็ออกยากพอๆกันนะถ้าเป็น A ธรรมดาครับมันสองจุดเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์นี่แหละครับ ไปรับต่อครับ รับอันนี้มาครับอืม หนึ่งร้อยเพชร สามร้อย สี่ร้อย ไปรับมาอีกนะครับ ตอนนี้เรามีเราสุ่มไปประมาณ ห้าพัน แล้วนะครับอ่า ห้าพัน โอ้โหเต็มไวมาก แสงไม่คิดจะมาเลยเหรอ อือหือเห็นแสงขึ้นก็ตกใจอยู่นะบางที โอ้โหขายจี้ก่อนนะครับแป๊บนึง อืมขอไปขายจี้ก่อน ชึบขายไปเลยครับอ่า เฮ้ยมันล็อกว่ะมันล็อกว่ะขาดสองชิ้นเอง ดูดิโอ้โหแม่งน่าเกลียดมากครับ เออแสงไม่มาเลย ไปจะหกพันแล้วตอนนี้ ขาดสองชิ้นทำมันล็อกผมไว้นะ เออโอ้โหแม่งดูดิครับหกพันแล้ว หกพันนะครับตอนนี้นะ มาดูกันครับว่ามันจะล็อกผมไปสักแค่ไหนครับอ่ะมาดูกัน ใช่ไหมเมื่อกี้ผมขาดอันนี้อยู่สองชิ้นใช่ไหม A บวกใช่ครับ ขาดสองชิ้น A เกินมาอีกสองชิ้นนะครับ สุ่มต่อ ไม่มาครับ อ่ะตอนนี้เราหมดไปประมาณ หกพันสี่ร้อย แล้วนะครับ หกพันสี่ร้อย เพชรเหลือเพชรก้อนสุดท้ายแล้วนะครับอ่ะ เหลือเพชรก้อนสุดท้ายแล้ว ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ครับอ่ะ พันห้าร้อย มาดูกันสิครับว่าสองอันมันจะโผล่ออกมาไหม เออมาอีกแล้วครับขาดชิ้นเดียว เดี๋ยวเปิดจากกล่องนี้ก่อนครับ เมื่อกี้ หกพันสี่ร้อย ใช่ไหม หกพันสี่ร้อย บวกอีกห้าเป็น หกพันเก้าร้อย ครับตอนนี้หมดไป หกพันเก้าร้อย เพชร ใครหมดมากหมดน้อยไปเท่าไหร่ครับก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ชิ้นเดียวครับอ่ะชิ้นเดียวมันจะล็อกผมไปสักแค่ไหนครับมาดูกัน เออปิดแล้วตอนนี้อ่ะก็สุ่มไปอีกเมื่อกี้สุ่มไปอีกเท่าไหร่ครับประมาณ ห้าสิบเพชรเนาะ อ่าตีรวมๆไปประมาณ เจ็ดพัน ครับจี้นี้อ่า จี้นี้ผมหมดไปประมาณ เจ็ดพัน เพชรนะครับ ก็ปิดเรียบร้อย รับมาครับจะแลกผิดนะครับ ชึบ นี้จี้วิญญาณ A ใช่ไหมวิญญาณ S ใช่ไหม สามชิ้นแล้วแล้วก็ชิ้นสุดท้ายครับ สี่ชิ้นครับโอเคครับอ่ารับมาเลย ชึบ อ่าแล้วก็แสงเดียวค่อยมารับนะครับแสง อันนี้เดี๋ยวค่อยไปจัดทีหลังครับอ่านอกคลิป โอ้โหอันนี้ไม่พอเลยครับไม่เป็นไรครับอ่ะโอเคครับประมาณนี้แหละ อ่าใครหมดมากหมดน้อยไปเท่าไหร่ครับก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับช่อง Mangda Channel TV เป็นช่องที่รีวิวเกมเศรษฐีนะครับบางวันก็อาจจะมีการ live stream สดในบางช่วงก็อย่าลืมเข้ามาติดตามกันนะครับกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือว่าการไลฟ์สดจากช่องของเรานะครับโอเคไปแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ